สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันดามันนะคะ
หงค่ะ เรามาจากบริษัท RE/MAX Thailand Real Estate ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะพามาดูทรัพย์สวยๆอีกแล้วค่ะ มีทรัพย์สวยๆมานำเสนอนะคะ คุ้มค่าต่อการลงทุนมากๆค่ะ วันนี้เป็นการเซ้งร้านทองนะคะ
อืม
หรือเป็นการขายต่อกิจการนะคะ ซึ่งราคาเซ้งก็น่ารักมากเลยค่ะ 590,000 บาทนะคะ ตั้งอยู่ในย่านทำเลทองเลยค่ะ หมู่บ้านเมืองทองนะคะ ต้นซอยด้วยค่ะ
อืม
ต้นซอยที่มาจากพัฒนาการคูขวางนะคะ ตรงข้ามกับแอมเวย์เลยค่ะ
ค่ะ
ร้านทองราคานี้เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างคะ
ราคา 590,000 บาทนะคะ ก็สามารถดำเนินกิจการได้เลยค่ะ
อืม
เจ้าของร้านเดิมเนี่ยค่ะจะตกแต่งไว้หมดแล้วนะคะค่ะตั้งแต่
อืม
built-in เหมือนร้านทองทั่วไปเลยอะค่ะแล้วก็ตกแต่งไว้อย่างดีหมดค่ะค่ะ
อืมใช้ของดีหมดนะคะระบบ ระบบ
มีระบบรักษาความปลอดภัยมีประตูรักษาความปลอดภัยประตูม้วนที่เป็นอลูมิเนียมมีแอร์สองตัวนะคะแล้วก็
ความ ค่ะ อุปกรณ์
อุปกรณ์การทำอุปกรณ์การขายทอง
อืม
รูปพรรณทองแท่งเนี่ยทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็นตู้เซฟขนาดใหญ่ค่ะหนัก
ค่ะ ตู้
400 กิโลกรัมค่ะ
400 กรัมใช่ค่ะ
แล้วก็มีข้างบนก็จะเป็นห้องนอนเป็นที่พักอาศัย
อืม
นะคะ
มีพร้อมทุกอย่างสำหรับย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะโต๊ะตู้เตียงนะคะห้องทำงานแอร์ทุกอย่างให้หมดเลยค่ะแล้วก็จะมีมุมออกกำลังกายให้ด้วยนะคะเป็นเครื่องออกกำลังกายนะคะ
ใช่ใช่ อือฮึ อือฮึ ใช่แล้วก็ข้างบนมีดาดฟ้าอีกคือสามารถที่จะ
มีค่ะทั้งหมด อืมใช่
ตกแต่ง อยู่ได้คือทั้งหมดเนี่ยก็คือทางรวมทั้งดาดฟ้านี่สี่ชั้นเลยค่ะนะคะ
ใช่ค่ะใช่ทุกอย่างให้ไปหมดเลยในราคานี้นะคะราคาเช่านะคะที่นี่คือเช่าเดือนละ15,000
อือฮึ
บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถดำเนินการต่อได้เลยเพราะพร้อมจริงๆเรามาดูกันค่ะว่าพร้อมยังไงนะคะมีอะไรให้บ้างนะคะ
อือฮึ ก็เหมือนเราเข้ามาร้านทองนะคะ
ค่ะ
เข้ามาเนี่ยทางด้านขวามือก็จะเป็นราคาทองคำแท่งของแต่ละวันนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนราคาได้ตรงนี้นะคะอุปกรณ์ทั้งหมดนี่มีอยู่ในลิ้นชักนี่ครบเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่อุปกรณ์การป้ายราคานะคะป้ายราคาต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การเขียนบันทึกราคาทองคำแท่งแต่ละวันไอ
อืม อันนี้น่าสนใจค่ะค่ะ
อุปกรณ์การวัดไซส์แหวนความไซส์แหว่นนะคะ
อืมใช การดูนะคะเจ้าของเขาก็เจ้าของเดิ เขาก็จะสอนวิธีการดูให้หมดทุกอย่างค่ะ แล้วก็แหล่งที่ซื้อการดูทองจริงทองปลอมนะคะแหล่งซื้อค้าส่งอะไรพวกนี้ค่ะเจ้าของเดิมจะแนะนำหมดเลยนะคะ
อือฮึ ใช่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนับเงินเครื่องชั่งทอง
อุปกรณ์
แล้วก็ตรงด้านหลังนี่ก็ จะเป็น ที่ที่สามารถที่จะแขวน
แผง
ทองรูปพรรณนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ที่เห็นอยู่นี้พร้อมหมดเลยนะคะ ในราคานี้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าข้างหลังมีอะไรบ้าง
ใช่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟที่เราบอกไว้ตะกี้นะคะ เป็นตู้เซฟขนาดใหญ่พร้อมกับ กล้องวงจรปิดนะคะ แล้วก็ Wi-Fi จะเป็นระบบสายแลนนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ มีสัญญาณจานดาวเทียมด้วยค่ะ มีค่ะ แล้วก็มีแอร์ มีทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ ในราคานี้ที่สามารถที่จะเข้ามาดำเนินการธุรกิจต่อได้ แล้วก็พักอาศัยได้เลยค่ะ เดี๋ยวอันดาจะพาขึ้นไปดูชั้น2 ชั้น3กันนะคะ ที่เป็นไว้สำหรับอยู่อาศัยค่ะ ตามมาเลยค่ะ โอเคนะคะ อันนี้คือชั้น2นะคะ อันนี้จะเป็นมุมที่ไว้ออกกำลังกายเล็กๆนะคะ แล้วก็เครื่องนี้ก็ไปพร้อมกับราคานี้เลยค่ะ คุ้มมากๆ ชั้น3ค่ะ ห้องนอนค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงชั้น3กันนะคะ ด้านหลังจะเป็นห้องน้ำแยกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจะเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ หรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ สะอาดปลอดภัยมากเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ อันนี้พร้อมอยู่เหมือนกัน ก็จะมาพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ โต๊ะตู้เตียงนะคะ แอร์นะคะ ไฟทุกดวงติดหมดนะคะ พร้อมอยู่จริงๆค่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันค่ะ มาเจอกันอีกรอบนะคะสำหรับด้านล่างเมื่อกี้อันดาพาขึ้นไปดูชั้น2และชั้น3แล้วนะคะ มี4ชั้น แต่ชั้นบนเป็นดาดฟ้าก็ไม่ได้พาขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยระบบ ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ เรื่อง
สำหรับร้านทองก็คือระบบความปลอดภัยนะคะค่ะตั้งแต่ประตูแล้วก็มีกรงตรงนี้
ระบบ ใช่ที่ร้านนี้มีพร้อมเลยค่ะ
เนี่ยนะคะ มีพร้อมทั้งหมด
แล้วเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเซ้งร้านและหรือขายต่อกิจการทำไมคะ
เจ้าของต้องย้ายไปที่อื่นนะคะ
อืมใช่ค่ะ
ใช่ใช่มีความจำเป็น
มีความจำเป็นต้องขายจริงๆจริงๆเจ้าของเขาก็ไม่ได้อยากขายหรอกค่ะ เพราะว่าร้านทองเนี่ยไม่มีทางขาดทุนเนาะ
ใช่เพราะว่าได้กำไรอยู่แล้วแล้วก็ลงทุนไปเนี่ยมากกว่า1.3 ล้านเลยค่ะ
ใช่ค่ะได้
ค่ะคุ้มมากเลยค่ะอันนี้
ใช่คุ้มมากเลยค่ะ
590,000
คุ้มมากๆค่ะ
ทุกอย่างเลย
นะคะ เราก็มาถึง ช่วงสุดท้ายของรีวิวดีๆนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ที่ติดตามชมเราสองคนนะคะ ถ้าสนใจนะคะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆก็ตามนะคะ ติดต่อเรามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอันดาหรือทางฝั่งพี่หงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ RE/MAX ขอลาไปก่อนนะคะ อันดากับพี่หงนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ